ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยดี116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 17 มกราคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ก็ เป็นแนวทางนู๋น้ำสมาย นู๋น้ำสมาย แบ่งปัน110หน่วย แบบ3ตัวอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน678นะ678แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง110หน่วย ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไป ครับผมใบนี้เสือคิมชากังราวดับบนทุลัก ดับบนทุลัก เบ่งปันดับ2ดับ4ดับ2แล้วก็ดับ4เบ่งปันดับ2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ เสือคิมชากังราวเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ็กน้ำ แบ่งปันคู่2 3 2 1 0 3 0 1 8 0 4และก็04เอ็กน้ำเนาะ เอ็กน้ำเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลัง ใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะต่อไปใบนี้ เน้นเกี้ยว แบ่งปันชุด3ตัว589 864 257 589 864 แล้วก็257นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากจริงๆเลย ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมพี่หมื่น แบ่งปันเน้น แบ่งปันชุดเน้น97เน้น95ฟัน91เด่น61 75 519 245ก็แบ่งปัน6ชุด2ตัวและก็ชุด3ตัว2ชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณมากครับ ต่อไป ใบนี้ควร แบ่งปันวิ่ง วิ่งตัวเดียว8นะ แบ่งปันวิ่ง8ตัวเดียวนะ วิ่งตัวเดียว8ให้พิจารณา ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันท่านวิ่งบน0 6 2 0 2 0 0 2ก็แบ่งปัน3ชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะท่านผู้ชม อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน ผ่านคู่ล่าง ผ่านคู่ล่างแบบกลับตัว1551ส่วนชุด2ตัวก็สรุปแล้วหลุดไปแต่ผ่านคู่ล่าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม เจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้ว เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันตาราง2ตารางนะ แบ่งปัน460 152 749 861และก็ ชุดบน ชุดโบส60 52 49 61 คู่ล่าง28 24 14 13ล่าง21ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง ทุลัก เสือคิมชากันราว เบ้งปันดับ1และก็ดับ6นะ ดับ1กับดับ6ดับ2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางเสือคิมชากันราว ต่อไปครับผมใบนี้ราชนุช เบ่งปันวิ่ง7ตัวเดียว ชุด107 407 507 คู่0770แนวทางท่านราชนุช เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางชุด3ตัวและก็2ตัวบนล่าง8 8 0 0 8 6 1 8 9 8 6 4 6 8 5 4 8 6 8 3 6 6 8 3 6 8 0 6 8 1 8 0 5 6 0 8 8 0 6 6 8 6 คู่ล่าง0 1 2 3 0 3 2 1 2 2 2 3 3 1 3 3 และก็32นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทาง จับคู่2ตัวซึ่งอดีตที่แล้ว0951เนาะ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ80 86 02 22 80 86 02 22เบ่งปัน4คู่นะ เบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ51จับคู่ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ01 02 03 22 33นะท่านผู้ชม ก็จับคู่1 2 2 1 2 3 1 3 3 1 3 2ก็จับคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยนู๋น้ำสมายทิพย์ แนวทาง10ล่าง579หน่วยล่าง917จับคู่51 57 59 717 779 8 1 8 7 8 9 6 4 6 8 6 9นะ นู๋น้ำสมายทิพย์นะ จับคู่10หน่วย10หน่วยล่างนะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางไปต่อกันใบนี้ แบ่งปันนะท่านนี้ก็แบ่งปัน80 80แล้วก็32เนาะ80แล้วก็32แบ่งปัน2คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้เอ้ยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่น6ตัวเดียว1 6 5 0 6 0 6 7 6 8 6 9 5 6 4 6 6 3 6 2เด่นรอง1กับ0เนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับ10บุญดับหน่วยบุญน้ำผื้ง น้ำผื้ง เบ่งปันดับตรอง46นะ46ดับตรองเนาะ อดีตที่แล้วดับ8ดับ6ก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4แล้วก็ดับ6นะ แบ่งปันดับ2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ดับล่าง ดับล่าง ดับตรอง61อดีตที่แล้วดับผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6แล้วก็ดับ1แบ่งปันดับ2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้นันสรุปบนล่าง แบ่งปันวิ่งบน7ตัวเดียว วิ่งล่าง3ตัวเดียวชุดบน70 71ชอบ73 74 75 79ส่วนวิ่งล่างโคล่าง30 31 35 36 39นะ นานเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ถ้าว่าชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม